ทยอยเอาเข้า
ผมเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ไม่พอ
พอสองชั้นสองชั้นพอ
กตหรือว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาร่วมด้วย
ก็มีทั้งเจ้าที่ตำรวจร่วมด้วย
อ๋อค่ะ
อย่างน้อยจะมีตำรวจหนึ่งนายต่อหนึ่งคัน
เครื่องข้างนอกอีก2 ชั้น ที่สองไว้บนพอที่3 4 4ไว้ชั้นนี้อะไรเงี้ย
หน้าดีเลย
โอ้โห
ครับครับ การดูแลหลังจากวันนี้แล้วนะครับ เราก็จะมีเวรยามนะครับ
ค่ะ
เริ่มอยู่นะครับ เราจะไม่อยู่ตั้งแต่วันที่ 26 นะฮะเราจะเริ่มอยู่ตั้งแต่วันนี้นะครับ
ค่ะ
แต่หลังจากวันที่ 26 เนี่ยเราจะมีความเข้มงวดมากขึ้น เนื่องจากว่ามีการเริ่มมีการเอาบัตรเนี่ยไปใช้ในการลงคะแนนล่วงหน้านะครับ
ค่ะ
สำหรับเวรยามนอกจากมีอยู่ 3 คนแล้วเนี่ยเราก็จะมีกล้องวงจรปิดนะครับ ซึ่งกกต.จังหวัดพิษณุโลกได้มีการมาติดตั้งให้ด้วย